อืม
หางวดแล้วงวดนี้ก็
อ๋อ ครับ อันของแม่ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ห้างวดแล้วลูกงวดนี้งวดที่หก
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับแม่
แม่นับเพิ่ง แม่นมันเลยเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้
อ่าสวัสดีจ้าเออนิว
ครับ สวัสดีครับ
ครับอันเมื่อคืนเนี่ยแม่ก็ฝันดีนิวโทรมาพอดีฝนมันตกนะมันตกแล้วบัดนี้ก็เลยมานอนเมื่อคืนนี้ก่อนที่แจ้งมามาฝันดีอีกเลยเป็นจังบุญอะไรบัวโลก
ครับ ครับ โอ้ ฝันว่าไงครับแม่
โอ้ยฝันเมื่อคืนเนี่ยเอาเป็นว่าไม่เว้าความฝันที่ตอนที่แม่ฝันว่าได้ซื้อลอตเตอรี่มาไว้ก่อนเนาะอันเมื่อคืนเนี่ยแม่เว้าเนาะ
ครับ
เออแม่บอกความฝันว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่มาไว้แม่น้ำเลขตัวเก่าแม่
ครับ
แม่น้ำเลขตัวเก่าแม่แม่ก็เลยซื้อมาไว้พอก็ซื้อมาไว้แล้วก็เอามาใบปบอน
ครับ
มันก็แล้วก็เลยฝันอันเลขที่เข้าตัวนี้ให้ฝันเด้อว่าซั่น
ครับ
ก็เลยฝันฝันแล้วบัดนี้ก็เลยว่ามีคนน่ะเอากับข้าวมาขายให้แม่
อ๋อ ครับ
บัดนี้เอากับข้าวมาขายตัดเป็นท่อนเป็นท่อนใส่ถุงมาเอากระว่าปลาตัวหนึ่ง
ครับ
ข้าวตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่ดอกซ้ำสองฝ่ามือผู้ใหญ่เติบอันนี้ก็เลยถามเขาว่าอันเพิ่นว่าเอาผู้ผู้คนมาขายให้นะเพิ่นว่าผู้เขาซื้อเขาเอาไปที่ร้านอาหารว่าเอามันตัวน้อย
ครับ
ท่านแม่ก็เลยว่าแม่สอนแม่สิซื้อซอยแม่ขอซื้อซอยบ้างที่ก็เลยเขาก็เลยว่าเอาเอาที่ฟ้าซื้อซอยผมแม่ซื้อซอยฉันแม่ว่าสั่นเลยซื้อซื้อแล้วแบบนี้โอ้มันโตเท่าใดล่ะแพงบ่สั่นบ่แพงดอกเอาน้ำเจ้าสองร้อยสั่นล่ะปลาข้าวโตน่ะสองกิโล
ครับ อ๋อ ครับ
นี่ก็ไปซื้อน้ำเพิ่น
ครับ
ซื้อน้ำเพิ่นแล้วเอามาให้ลุงลุงอยู่บ้านจะไปซื้อมาหยังเอามาต้มยำกินงางเท่
ครับ
เออท่านก็ซื้อซาขนาดท่านก็เอาตังค์ไปจ่ายเขาสองร้อยก็เลยเอาปลาให้ลุงไปเก็บที่ตู้เย็นไว้ป้าก็เลยว่าเฮ้ยฝันตีสี่ตีห้าฝันดีแล้วท่านกินยังท่านไปก็ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็การเอาไว้ของบอสนี่แล้วท่านเขาบอกลุงมาซื้อตัวไหนเออว่าท่านก็เลยซื้อมาไว้อะไรก็เลยว่าหาโจกจังหวัดของหนึ่งนี่เด้เจ้าซื้อไปคือเลี้ยงแต่มาตั้งห้าโต
โอ
งวด้ งวดงวดงวดที่ศูนย์เก้าหกนั่น
ครับ
เข้าบนเข้าบนอย่างเดียวใส่ตัว
ครับ อ๋อสามตัวเลยใช่ไหมครับแม่
ใส่ตัวเลย แม่นใส่ตัวเลยเลยแต่ก่อนไม่ฝันหน่อยไม่ได้ละไม่ได้เรื่อยไม่ได้งานก่อสร้างไม่ได้เรื่อย
อืม ครับ
โอ้งวดนั้นไอ้ตั้งหกเจ็ดหมื่น
ครับ
ไอ้งานก่อสร้าง
โอ
เขาถือ้น้ำงานก่อสร้างเขาถือกันโมเก้าคนยี่สิบคนไปแล้ว
ถูกเจ็ด หกเจ็ดหมื่นเลยใช่ไหมครับแม่
แง่นได้งวดที่ได้งวดนั้นที่เคยได้มาน่ะ
อ๋อ
จะมางวดนี้มาเลี้ยงกันมาเลย
ครับ ครับครับ
งวดที่ถือยุ่งเนี่ยเป็นบ่เลี้ยงงวดนี้มาอยู่บ้านนี่เลี้ยงกันแม่แม่แม่เลี้ยงสินค้าแม่
ครับ
เรื่องผีฟ้าแล้วกับผีฟ้อนผีแม่ไม่เป็นผีผู้ชาย
อ๋อแม่เลี้ยงผีฟ้าใช่ไหมครับ
แม่แม่ฟ้อนผีฟ้าด้วยลูก
อ๋อครับ
จังหวัดชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิเขาหนังฟ้อนผีฟ้าเมื่อแม่คนจังหวัดชัยภูมิ
ครับ ครับ
แม่ก็เลยว่าโอ้เห็นเบอร์นิ้วคืนแม่ก็เลยโทรลองเบิ้ง
ครับ
อยากบอกนิ้วไว้เขาเป็นแนวทางวางที่ดอกลูก
ครับ
เลขเลขเลขตัวนี้เลขตัวนี้ที่แม่น้ำมานี่แม่น้ำมางวดเมื่อกี้นี่แม่แม่น้ำน่ะ
เผื่อ
แปดแปดสี่แม่น้ำนะ
ครับ
กับห้าแปดสี่แม่น้ำน่ะเพราะว่า นั้นบางนึงแบบมันบอกเข่าแม่ก็เลยเนาะน้ำน้ำจับปีการจับเนี่ยมันบอกเข่าแล้วแม่มาฝันโค้งสุดท้าย
ครับ
ผ่านโค้งสุดท้ายแม่มาได้ แม่มาได้เลขหนึ่งสี่
อ๋อ
แล้วก็แม่มาได้เลขอันสามหกหกสามหกอย่างตัวเนี่ยเนาะ
ครับ
นั่นล่ะแม่ก็ได้สองร้อย
ครับ
พี่น้องน้ำปัดซื้อก็ซื้ออยู่แต่เพิ่นก็ว่าก็บอกเลยเว้ยสิไปซื้อหลายๆจังจะก็ได้บอกเพิ่นดีล่ะ
อ๋อครับ พูด
ก็เลยคือเห็นว่าอยากเป็นแนวทางให้นิ้วบอก
ครับ
ญาติเป็นบอกเอฟหนึ่งบอกกันเอฟซีอย่างห้าเพิ่นได้กินได้ทาน
ครับ
ห้าเพิ่นได้ซอยนี้ไปวัดไปว่า
ครับ
แม่ก็ขออยู่ดอกเพราะว่าแม่นั่นขอขอปีซ่าแม่น่ะว่าแม่อยากเอาดินมาถม ถมหมู่ตูบที่เพิ่นอยู่แล้วแม่จึงยกตูบขึ้นให้มันสูงจักน้อย
อ๋อครับครับ
แล้วเพิ่นก็เลยให้มาเนี่ยที่ห่างวัด งวดนี้งวดที่หกเนี่ย
ครับอ๋อก็คือว่าแม่ขอผีฟ้าเพื่อนก็เลยให้มาห้างวดติดเลยใช่ไหมครับแม่
แม่นหางวดติดไม่ก็แม่ถือมาน่ะแม่ก็บอกผู้ใดเลยแม่แม่ถือไฟมันสิเข้าดีบ่แม่ก็เลยถือไฟในใจนะ
โอ้ครับ ครับ
อันบอกเมื่อกี้นี่บอกพี่น้องว่าซื้อน้ำมันมีคนนึงมาซื้อน้ำถืออีกคนนึงเงินขึ้นมาปฏิโทษบอกลูกซื้ออยู่กรุงเทพก็เลยบ่ได้น้ำแม่คนพี่น้องกันนี่ล่ะ โอ้สนุกกันเลยว่าครับ บอกเอฟบอกกันเอฟนี้นิ้วกันนะบางทีบอกเลยเว้า
ครับ
เดี๋ยวซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้แปดแปดสี่ แปดแปดสี่กับสี่ห้าหกไม่ซื้อไว้แม่เตี้ยงน่ะไม่ได้แปดแปดสี่กันคู่นึง
อ๋อครับ
แล้วก็ได้ สี่ห้าหกกันไปนึงแม่ซื้อไว้เพิ่นก็เลยมาฝันว่าได้กับข้าวนี่ล่ะ
ครับ
บัดเมื่อคืนนี้ฝันพอดีแจ้งตีสี่อีกตีสี่ตีสี่นี่ล่ะ
ครับ
ถึงแม่ขึ้นมันตีห้าแม่ อัน ว่าไปงานศพมู มูตายเป็นผู้ชาย
ครับ
แล้วไปจะไปไปถวายซองน้ำเพลิน ตอนนี้แม่ก็เลยว่าสิทำบุญน้ำฝนสิตกสิบ่ได้อยู่เจ้าสิทำบุญน้ำเจ้าก็ทำตีเอ้ยยายว่าซั่น แม่ก็ใส่ซองขาวไป แตกซองหิว
ครับ
เออไปแตกซองใส่ซองขาวน่ะไปแตกซอง แล้วบัดนี้นั่นแม่นั่นก็เลยว่าใส่ไว้สองร้อยห้าสิบเลยเนี้ย
ครับ
ใส่ไว้สองร้อยห้าสิบเอาไปแจกน้อง
ครับ
เดี๋ยวบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าแม่แม่ซื้อหยังเออก็บอกซื้อเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็เลยจดลงแล้วเพิ่นก็อ่านเพิ่นแม่ไปอยู่รับน้ำในหลวงไปอยู่ดอกลูกฝนมันตกหลายสิป้าไปหาหลานสั่น
ครับ
กับไก่ กับไก่กับทานน้ำเพิ่นสองขาน่ะทานน้ำเพิ่นลงซื้อลงหยัง ก็เลยว่า กลับมาบัดนี้เพิ่นก็เอาเอื้นเอาของกินให้หลายหลายคันใดของอยู่ของกินอ่ะมันได้ก็เลยมีแม่ มันเข่า
อ๋อ ครับ ครับ
อืม มันเข่าเลขมันเข่า
ครับ
เนี่ยนี่ว่า โอ้ยโศกเด้อคืนนี้บ่ได้เว้ากับนิ้วก็แสดงว่า อัน หมุนมาขันกลางให้มาเมื่อคืนนี้มาฝัน ก็สิอยากให้เลยวางสิ
ครับ
เลยก็เลยได้บอกลูกนี่ล่ะตอนนี้ว่า
ครับ
แม่ก็เลยว่าเอ๊ะไม่ใช่ออกโซปลาที่แม่ฝันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ นี่บ่เพราะว่าซื้อปลาแม่ก็วางสิ
ครับ
ปลาปลาข้าวเขาเขาสับเป็นท่อนมาให้แล้วหักเลียดแดงเต็มถุงได้ในถุงน่ะ
อ๋อ ครับ
โอ้แต่ว่าได้แล้วเขามาขายให้อยู่หน้าบ้านอย่างนี้
โอ้ ได้ปลาเยอะเลยใช่ไหมครับแม่
จ้าเพิ่นเอามาขายให้อยู่หน้าบ้านเนี่ย
อ๋อ ครับ
สิบ่โศกอยู่หรือลูกแม่ก็เลยว่าเป็นแนวทางให้นิ้วเพื่อพี่น้องคนโศกบอกบุญแม่วางสิล่ะ
ครับ อ๋อ ครับ เอฟ ซี จะได้ปลดหนี้ปลดสินด้วยเนาะแม่เนาะ
แม่ก็จะได้ปลดหนี้ปลดสินแล้วลูกแม่ก็ยังอยากเอาตู้ประสานขึ้นจากดินจากกันนั่นคือกันน้ำมันท่วมเวลาน้ำมาหลายน่ะ
ครับ เผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับแม่ก็จะได้มีสินน้ำใจให้กับคุณแม่เนาะ
จ้าแล้วบัดนี้แม่ก็เลยมาโอ้ยสนุกแม่ถ้าแม่ถือหลายโอ้ยลูกเลยจะได้ฮอดมาเห็นหนองบัวบานพุ่นละ
ครับ อ๋อ ครับ
<laughs> เออให้ให้ให้ได้เป็นจังบุญแม่สนุก
ครับ
อ้ามือเศร้าสบายอยู่ว่าให้โชคเด้อให้โชคเด้อนั่นอันพ่อว่าพ่อคุณดาบเอ้ยสันผีแม่เป็นผีผีผู้ชายเนาะ
ครับ
ให้โชคเด้อโชคเด้อสนุก
ครับอืม
แต่ปันผีมันเลย แต่ถือไม้หางเนี่ยเลี้ยงกันปันบางคนเอาของมาให้สิล่ะ
อ๋อ ถูก ห้า งวดเรียงกันนี่ถูกบนล่างเลยใช่ไหมครับแม่
แม่ไม่มีถูกบนล่างสองงวดเลยสองงวดงวดกี่งวดเดือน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 ที่แล้วนั่น
อ๋อ
เดือนที่แล้ววันนึงนี่ บนล่างแล้วก็มางวดนึงนี่ก็บนล่างอ่ะ
ครับ โอ้ ถือว่าแม่นเนาะแม่เนาะ ครับ อันสำหรับงวดนี้แม่ตีเป็นตัวไหนบ้างครับ
จ้า
สำหรับแนวทางตัวเลขครับ
ของแม่แม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แม่ก็ซื้อแปดแปดสี่
ครับ
แล้วก็นี่เพิ่นเป็นฝาเพิ่นเอามาให้เพิ่นสับเป็นท่อนมันตายแม่ก็คิดว่าสิซื้อ สี่แปดศูนย์ไปยังสี่แหละก็แปดสี่ศูนย์ไปยังสี่ละลูก
อ๋อ งั้นแม่งั้นแม่
เพราะว่าไม่
เอาเอาตัวไหนบ้างครับแม่ที่ว่าแบ่งแนวทางแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนี่ครับแม่
นี่แหละแปดแปดสี่นี่แหละลูก
ครับแปดแปดสี่
จ้า เราเราเราก็ แม่ก็จะเขียนบอกไว้ว่า เพราะว่าแม่ซื้อของหลายๆแต่มันสิโศกเพื่อมันออกอายุแม่นำ
ครับ
เพราะว่าอายุแม่นั้นนั้นหาหาหาสิบหก
ห้าสิบหก
ย่างหาสิบเจ็ด
อ๋อครับ
จ้ะ เพราะว่าแม่นักหลายเลขตัวหา หาที่ที่ว่าว่าตรงๆเงินนิ้วสี่หาหกแม่มาเด็กงวดนี้นะ
อ๋องั้นเอาแปดแปดสี่กับสี่ห้าหกเนาะแม่
จ้าจ้าเท่านั้นละเลขอย่างนี้แค่นี้
อ๋อครับ แปดแปดสี่แล้วก็สี่ห้าหกใช่ไหมครับแม่
นี่แค่นี้ แม่ลูกแม่แม่แม่นี่แค่นี้
ครับ
เพราะว่าแม่แม่แม่เพราะว่าแม่เสียงลอตเตอรี่ตัวนี้ไหมแม่เสียงอ่ะมันก็ได้ไม่ได้ฝันได้ปากข้าวนะ
ครับ ครับครับ
อืมราคามันเป็นแนวทางให้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ซื้อจังใดกับเพื่อโชคเพื่อหมานกะให้เพิ่นได้บทนี้บทศีลลูก
ครับสาธุครับแม่ครับ
จ้าสาธุเด้อลูกเด้อผี
ครับ ครับ ครับ
ลาผีแพ้เขานี่ล่ะ
ครับ
บ่ว่าผีไม่ได้ดอกจ้า อยู่ใจเอ็นอยู่ชัยภูมิวางจริงได้ดอกลูก
ครับ ครับ
จะเป็นจังบุญลูก
ครับครับขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผม
จ้าลูกจ้าจ้าจ้า
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
พ่อได้เรียนนะเพิ่นภูมิใจเพิ่นไกลเพิ่นซื้อถ้าเพิ่นบ่มาไกลเพิ่นผ่านไปจังซั่นล่ะลูก
ค่ะ
ครับ
จ้า เอา
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ชัยนะคะ เลขมีแค่สองหางนะคะแปดแปดสี่แล้วก็สี่ห้าหก ค่ะกลับหัวไปนำเนาะเป็นสี่หาเก้านะคะ เป็นตัวรองนะคะท่านผู้ชม ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องน้ำเด้อจ้า วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ